สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนาโตโยต้าพิจิตรนะคะ วันนี้หนาพามาเที่ยวสวนคุณลีนะคะหนาอยากรู้ว่าสวนเนี้ยเขาปลูกอะไรกันบ้างกำลังสงสัยอยู่ถ้ายังไงนะคะ ไปถามเจ้าหน้าที่สวนกันเลยนะคะ ถ้ายังไงตามหนามาเลย ตอนนี้หนาเจอเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนสวัสดีค่ะหนาขออนุญาตแนะนำตัวได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผมนายณดนัยนิ่มเกตนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า S นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสวนคุลีครับผม
นาถามนิดนึงได้ไหมคะว่าสวนคุณลีเนี่ยหนาเข้ามาเลยนะเห็นหลาย ๆ อย่างปลูกผสมกันไม่ทราบว่ามีผลไม้อะไรบ้างคะ
อ๋อที่นี่ก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้จากไต้หวันเป็นสายพันธุ์จากไต้หวันเป็นส่วนใหญ่แต่ที่เห็นจากทางเข้าก็คือส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มะม่วง
มะม่วงใช่ใช่ค่ะอ๋อค่ะ
R2E2 ใช่ครับแล้วก็ผ่านเข้ามาก็จะมี แปลงมะพร้าวกะทิน้ำหอม
อื
ครับ
มใช่นะเห็นแล้วนะเห็นมีขนุนด้วย
ใช่ครับขนุนก็จะมีอยู่หลักๆ3สายพันธุ์ครับที่นี่ก็
ค่ะ ค่ะ
มีเพชรดำรงแดงสุริยาแล้วก็ขนุนทองสิน
ค่ะ อืม คุณเอ็กซ์คะนะถามได้ไหมพอดีว่าผลไม้อันเนี้ยหน้าตามันแปลกๆดีอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นมะม่วง R2E2 ครับที่อย่างที่เห็นทางเข้าสวนเมื่อกี้ครับ
อ๋อ ทางเข้าสวนใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยโทษนะคะเราขายให้ใครอะคะในเมืองไทยหรือว่ายังไงคะ
อ๋ออันนี้จะแบ่งขายเป็น2ประเภทนะครับก็คือแบบมีส่งออกแล้วก็ขายในประเทศ อย่างที่เห็นที่กำลังแพ็คอยู่เนี่ยก็คือขายในประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือการ packing นะครับเพื่อที่จะส่งลูกค้าในประเทศ ขั้นตอนการแพ็คนะครับก็จะใส่โฟมเพื่อกันกระแทกนะครับไม่ให้ มะม่วงเนี่ยเสียหายหรือช้ำนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ กระดาษฝอยที่ย่อยแล้วมาลองอีกทีหนึ่ง เพื่อกันกระแทกไม่ให้ลูกในกล่องขยับ แล้วก็จะปิดกล่องรัดให้แน่นก่อนที่จะส่งลูกค้า เพื่อของจะไปถึงลูกค้าเนี่ยให้สภาพ 100% ครับผม ครับผมสำหรับงานในสวนนะครับก็จะมีโตโยต้าคันนี้นะครับที่เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงนะครับในการทำงานอย่างที่สวนเราจะใช้ขนต้นไม้ขนผลไม้นะครับมาเพื่อแพ็คผลผลิตเพื่อจะส่งลูกค้า หรือบางครั้งเรา ใช้รถเพื่อที่จะไปส่ง ของให้ลูกค้าในต่างจังหวัดหรือที่ไกลๆนะครับก็จะได้โตโยต้าคันนี้นะครับที่ใช้คู่กับสวนมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโตโยต้าที่มาช่วยเผยแพร่ให้คนรู้จักสวนเรามากขึ้น ครับแล้วก็สำหรับ ใครที่สนใจนะครับมาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมสวน ทางสวนยินดีบริการนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผมขอบคุณครับ